สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ ชั่วโมงที่ สี่ แล้วเนาะ คราวที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องสีนะคะ แล้วก็การออกเสียงรูปร่างของสีใช่ไหมคะ เอาล่ะ ทีนี้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ ทุกคนก็เตรียมอุปกรณ์มาเหมือนเดิมเนาะ หนังสือ หนังสือสองเล่มเนาะ สีเขียวสีส้มนะคะ แล้วก็สีไม้พร้อมเลย ดินสอยางลบไม้บรรทัดสีนะคะ เตรียมไม้พร้อม อ่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเรามาวอร์มกันก่อนด้วยการเต้นเพลงนี้นะ ใครยังไม่ได้ส่งอย่าลืมมาส่งคุณครูนะ คุณครูเช็คชื่อเราก็ให้คะแนนนะ เดี๋ยวสุดสัปดาห์คุณครูจะสรุปอีกทีนะคะ ว่าใครค่ะส่งงานชิ้นไหนนะคะ เอามาพร้อมกันเร็ว ออกเสียงด้วยนะ
Roll around, circle.
ออกเสียงด้วยนะ
Sir, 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 circle. Roll, roll round and round and round. Sir, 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 circle.
ออกเสียงเร็ว
Roll, roll round and round.
Stone, stone, square. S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  square, stomp, stomp, here and there.
ออกเสียง เร็ว
S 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 square, stomp, here and there.
Slide, slide, triangle. T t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 riangle. Slide, slide, left and right. T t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 riangle. Slide, left and right.
Point, point, diamond.
Diamond
T t t t diamond. Point your finger. One, two, three, four.
one two three four
T t t t diamond. Point one, two, three, four.
Shake, shake, star. Twinkle, twinkle, little star. Shake, shake, shake your hands. Twinkle, twinkle, little star. Shake, shake your hands.
ไปรูปสุดท้าย
Choo, choo, heart.
heart
Ha, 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 heart. Choo, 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 give a kiss. Ha, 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 heart. Choo, choo, I love you.
อ่าเรียบร้อยแล้วเห็นไหมได้วอร์มร่างกายกันไปแล้วทีนี้เรามาทบทวนเรื่องการออกเสียงสีหน่อยไปแบบเร็วๆเนาะ
A B C
D อ่าเดี๋ยวไปแบบเร็วๆหน่อย
One more time, just a little faster.
อ่าไป
Red, red, blue,
ออกเสียงเร็ว blue
blue, yellow,
yellow
yellow,
yellow
green, green, orange, orange, pink, pink, purple, purple, brown, brown, black,
orange black
black, white, white, and one more, gray, gray. Very good. Now let's try to say the colors backwards. Here we go. Gray, gray, white, white, black, black, brown, brown, purple, purple, pink, pink, orange, orange, green, green, yellow, yellow, blue, blue, and one more, red, red. <laughs> Nice.
อ่า เรียบร้อยเห็นไหมคะ ได้แล้วนะ ทบทวนสีเรียบร้อยแล้ว เอามาดูในส่วนของเรานะ คราวที่แล้ว teacher ให้การบ้านไปใช่ไหมคะ อ่า มาดูเล่ม เล่มอะไรเอ่ย เล่มนี้ เล่มหนังสือเนาะ หนังสือเล่มสีเขียวนะคะ หน้า สี่สิบห้า pink คราวที่แล้ว teacher ออกเสียงให้แล้ว pink อ่ะ pink square pink คือสีอะไรลูก pink pink คือสีชมพู นักเรียนก็ระบายสีชมพูให้คุณครูนะ อ่ะ คุณครูยกตัวอย่าง ตรงนี้นักเรียนระบายสีชมพู ระบายให้เต็มช่องนะ บางคนระบายมาสวยเชียว เอาตู้ต่อไป a green circle a green circle green ก็คือสีเขียวนะคะ เขียว นักเรียนก็ระบายสีเขียวไป แบบนี้ เห็นไหมคะ ต่อไปข้อที่สาม a yellow star a yellow star นักเรียนก็ระบายสีอะไร yellow สีเหลือง อ่า ได้แล้วนะ เห็นไหม อ่า ส่วนใหญ่ทำได้นะ เดี๋ยวนักเรียนระบายต่อ บางคนระบายมาแล้วแหละ เรียบร้อยแล้วนะ สุดท้าย a red triangle red triangle ก็คือ red ก็คือสีแดง นี่ไง อ่า เรียบร้อย เสร็จแล้วเขาบอกให้ตอนที่สองคือ match อ่า ก็โยงเส้นให้เข้ากับรูปร่างเท่านั้นเอง ก็ต่างคนต่างโยนมานะคะ ตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยของใครของมันเลยนะ อ่า ดาว star triangle แล้วก็ circle เรียบร้อย เอาละ ไปหน้าต่อไป นี่ให้ระบายสีเหมือนกันนะคะ ก็ระบายสี pink คือสีอะไรอ่ะ pink square pink คือสี pink pink สีชมพู นักเรียนก็ระบายสีชมพูมาให้ teacher pink pink อ่ะ pink ก็ระบายสีชมพูมา pink อ่า อันนี้ตรวจการบ้านไปด้วยนะคะ ตรวจการบ้านไปด้วยเลยเนาะ ตรวจสอบของตัวเองของนักเรียนไม่ยากมาก นักเรียนระบายสีมาก็โอเคแล้วนะ คุณครูตรวจให้ ลงเต็กเช็คชื่อให้อยู่แล้วว่าใครเข้าเรียน นักเรียนเข้าเรียนนักเรียนจะรู้ว่าทำงานอะไรนะคะ ต่อไปรูปที่สองคือ purple purple คือสีม่วง อ่ะ purple purple คือสีม่วงเนาะ อ่า โอเค นักเรียนดูตรวจไปกับคุณครูนะคะ ตรวจไปกับคุณครูนะ ต่อไปข้อที่สามคือ black black คือสีดำ นักเรียนก็ระบาย black ลงไป สีดำ อ่ะ black triangle และสุดท้าย an orange orange คือสีส้ม an orange star เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ยอดเยี่ยม เอาล่ะ วันนี้เรามาดูพร้อมกันนะคะ ที่หน้าเล่ม เล่มหนังสือนี่แหละค่ะ เล่มนี้แหละ เล่มที่เรียนเปิดอยู่นะคะ หน้า สี่สิบแปด นะคะ เอาเปิดไปพร้อมคุณครูเลย หน้า สี่สิบแปด นี่ไง match อีกแล้ว match คืออะไรนะ match match คืออะไร บางคนจำได้แล้ว match ก็คือจับคู่ คู่ที่หนึ่งเขาโยงให้แล้วเนี่ย square อ่านักเรียนโยง นักเรียนสามารถเปิดไปดูหน้า สี่สิบสี่ ประกอบได้ อ่า เปิดไปดูหน้า สี่สิบสี่ ประกอบได้นะคะ เดี๋ยวครูเขียนไว้ให้ อ่ะ ดูหน้า สี่สิบสี่ เล่มเขียว แล้วค่อยโยงได้นะคะ อ้าว ข้างล่างทำอะไร ข้างล่างเขาบอกให้ find and find the shapes and color มองหารูปร่างแล้วระบายสีตามนั้น ถ้านักเรียนเจอสามเหลี่ยมให้นักเรียนระบายสีอะไรเขากำหนดมาแล้ว สามเหลี่ยมให้นักเรียนระบายสีดำ นี่ไง teacher teacher ระบายสีดำเนี่ย สามเหลี่ยม ระบายสีดำลงไปที่สามเหลี่ยมนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะ ของนักเรียนระบายในกระดาษจะง่ายหน่อยนะ teacher ระบายในหน้าจอก็จะสภาพก็จะขรุขระขรุขระนิดนึงเนาะ อ่า ก็ต่างคนต่างระบายนะคะ นักเรียนระบายมา แต่ถ้าเกิดไม่มีรูปร่างอื่นๆ นักเรียนสามารถระบายสีอื่นได้นะ อย่างถ้าไม่เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมระบายสีอะไรนะ สี่เหลี่ยมระบายสีส้มนะ ใน ในรูปของนักเรียนเป็น orange สีส้ม สี่เหลี่ยมนักเรียนระบายสีส้ม ครูหาสีส้มก่อน สี่เหลี่ยมนี่ไง คุณครูเจอสี่เหลี่ยมตรงนี้ สี่เหลี่ยมตรงนี้ก็สีส้ม อ่า สีส้มนี่ไง สี่เหลี่ยม สีส้ม เห็นไหมคะ ตรงไหนที่เป็น เอ่อ square เนี่ย สี่เหลี่ยมจัตุรัสนักเรียนก็ระบายสีส้มลงไปแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิด circle ล่ะ circle คือวง วง circle คือวงกลม วงกลมเขาให้ระบายสี pink วงกลมเขาให้ระบายสี pink ก็ระบายสี pink ลงไป สี pink อ่า วงกลมเขาให้ระบายสี pink ก็ระบายสี pink ที่วงกลมนี่ไง อ่ะ โอเค ได้แล้วนะ เดี๋ยวกลับไปทำต่อให้เรียบร้อยนะคะ เอาล่ะ อีกหน้าหนึ่งทีนี้ อันนี้เขาให้โยงเส้นเหมือนกัน นักเรียนก็ดูเขา เขาโยงเส้นเขาโยงไปที่ไหน แล้วนักเรียนก็เอาสี สีนั้นไประบายที่สิ่งสิ่งนั้น อย่างรูปแรกนะคะ รูปแรก รูปแรกสี สีแรกคือสีแดงของนักเรียนนะคะ เนี่ยค่ะ เขาโยงไปทางไหนเนี่ย นักเรียนลากเส้นปะตามไปสิ มันอยู่ตรงไหนนะ มันอยู่รูปไหนนะ มีสมาธิกับการทำงาน อ้าวแหละอยู่ที่เก้าอี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนระบายเก้าอี้สีอะไรคะ สี สี สีแดง สีเรด สีแดงนั่นเอง นักเรียนก็ระบายเก้าอี้สีแดงลงไป แบบนี้นะคะ อ่าถ้าไม่ทันนักเรียนหยุดไว้ก่อนเหมือนเดิมที่ teacher บอกหยุดไว้ก่อน แล้วทันแล้วค่อยทำต่อ ข้างล่างเหมือนกันนะคะ ข้างล่างนักเรียนก็ color ลงไป color ลงไป อย่างเช่นคำแรก pink ก็ระบายสีชมพู pink อ่ะก็ระบายสีชมพูมาส่ง teacher อ๋อไม่ช่วยเลย เอาใหม่ pink อ่าก็ระบายสีชมพูลงไป ระบายตามตัวอักษรเลย pink สะกดว่าอะไรบ้าง นักเรียนระบายตามตัวอักษรเลย เอ่อ เกี่ยวกับสีนะคะ นักเรียนสามารถ เอ่อ เดี๋ยวคุณครูหาในหนังสือดูก่อนนะว่ามี มีหน้าอะไรให้นักเรียนดูสีได้บ้าง อืม สามารถดูสีในคลิปวิดีโอที่คุณครูแชร์ลิงก์ไว้ให้ก็ได้ค่ะว่าแต่ละสีสะกดยังไงนะคะ เดี๋ยวนักเรียนค่อยไปนั่งทำนะ ก่อนอีกตามนี้แค่ระบายสีก่อนนะ เบื้องต้น เอาแหละ หยุดก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปทำเองกันบ้านที่นี้ เรามาออกเสียงพร้อมๆกันนะ ที่หน้าสุดท้าย เขาจะถามว่า what is it What is it นักเรียนหยิบเล่มสี เอาสเอาเล่มนั้นเก็บลงไปก่อนเลย เสร็จแล้วเรียบร้อย เล่มสีส้มหน้า สี่สิบสาม เล่มนี้เดี๋ยวโยงเส้นไปพร้อมกับ teacher นะคะ เดี๋ยวโยงเส้นไปพร้อมกับ teacher นะคะ อ่าเปิดหรือยังคะ หน้า สี่สิบสาม นะ อ่า สี่สิบสาม หน้านี้นะคะ ถามตาม teacher ก่อน ออกเสียงตาม teacher ค่ะ What is it? What's this? ขอโทษค่ะ เอาใหม่ What's this? What's this แปลว่านี่คืออะไร หรือ What is this ก็ได้ What's this? What's this? นี่คืออะไร What's this? นี่ นี่คืออะไรเนี่ย What's this? เวลาตอบ นี่คือ นี่คือหนังสือก็ is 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 a book ข้อนี้ค่ะ is a book นั่นเลยโยงเส้นมาตรงนี้ เสร็จแล้วก็โยงลงไปที่ book เอาละโยงลงไปที่ book ได้โยงยังไงก็ได้ให้ได้โยงไปพร้อมกันเลย จะใช้ไม้บรรทัดหรือไม่ใช้ก็ได้ ถามตาม teacher ใหม่ What's this? What's this? It's a book. It's a book. Book ออกเสียงตัว K ด้านหลัง It's a book ข้อที่สองเขาทำให้แล้ว What's this? เขาโยงมาแล้วนี่ไง is is a desk. Is a desk โต๊ะเรียน เอาข้อที่สามถามตาม teacher เร็ว What's this? What's this?
อันนี้คือสมุด is is อ่ะคำนี้ลูก is โยงมาเส้นก่อน is is a notebook อ๋อไม่ต้องทำหัวลูกศรก็ได้ โยงมาอย่างเดียวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูแก้ให้ is a notebook notebook คือสมุดครูนี่ notebook คือสมุดนะคะ ต่อไปถามใหม่เหมือนเดิมถามว่าอะไรนะ What's this? What's this? ถ้าใครอยากใช้ไม้ทัดครูใช้ไม้ทัดก็ได้ ดินสอเรียกว่าอะไร Is a pencil. Is a pencil. ไปพร้อมกัน ข้อที่ห้า ข้อที่ห้า What's this? What's this? อันนี้คืออะไรนักเรียน รูปอะไรคะ ปากกา ปากกาเรียกว่า is a pen. Is a pen. โยงเส้นลงไป Is a pen. ใครไม่ทันกดหยุดไว้ก่อนนะ ขีดเสร็จแล้วค่อยกดตามนะคะ ข้อที่หก What's this? ถามตาม teacher ก่อนเร็ว What's this? เก้าอี้ที่นักเรียนนั่งก็คือ is a is a chair. Is a chair อ่ะลากเส้นมาก่อน What's this? What's this? Is a chair. Is a chair ไปแล้ว และข้อสุดท้าย What's this? เขาถาม What's this? มันคือ ออกเสียงตาม teacher is a ruler. Is a ruler. ได้แล้วเรียบร้อย Is a ruler. Is a ruler. อ้าวแหละโยงเส้นเรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนโยงเส้นตาม teacher เลย แล้วระบายสีให้ถูกกับรูปของเขานะคะ โน้ตบุ๊กไปตามเส้นแบบนี้เลยนะ ง่ายๆ จะได้ไม่ต้องซับซ้อนมากนะคะ ไปเลยนี่นะคะ เพราะฉะนั้นโน้ตบุ๊กระบายสีอะไร สี is a blue ก็ระบายสี blue สีน้ำเงินหรือสีฟ้านั่นเอง เสร็จแล้ว is a pen ระบายสีอะไรเนี่ย pink pink อ่า โยงไป is a chair ระบายสี green หรือสีเขียว is a pencil ระบายสี yellow is a purple นักเรียนดูรูปให้มันตรงกับเส้นนะ และสุดท้าย is a ruler อ่า teacher ระบายไปด้วยกันหนึ่งรูปดีกว่า เดี๋ยวนักเรียนจะงง มาดูสีเขียวดีกว่า สีเขียว วิธีการดูนะ คุณครูอธิบายไปพร้อมกัน chair รูปนี้นะคะ สีเขียว นี่มาจากตรงนี้ chair เพราะนั้นก็ตามไปดูที่เส้น chair อยู่ไหน นี่ตัวนี้ต้องระบายสีเขียว ค่อยระบายให้ถูกตัวนะ วันนี้ครูฝึกหลายอย่างนะคะ ฝึกประสาทสัมผัส ฝึกการระบายสีนะ นักเรียนต้องแยกแยะให้ออกนะ ดูไปตามเส้น เพราะฉะนั้นดูดีๆว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะคะ นักเรียนก็ระบายสีไป นักเรียนสามารถกลับไปดูวิดีโอ YouTube ย้อนหลังนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนได้นะ เรียนแล้วเรียนซ้ำก็ได้นะคะ หรือนักเรียนจะสามารถกลับไปทบทวนลิงก์ที่ครูเอาออกเสียงให้กับชาวต่างชาติเนี่ยเขามาออกเสียงให้เราฟังเนี่ย นักเรียนไปหัดออกเสียงได้เลยนะ ตามนั้นได้เลย ได้แล้วเนี่ยเห็นไหม ก็ระบายแชร์ เอาอีกสักข้อนึงครูช่วยไปด้วยกัน เอ่อ yellow นี่คุณครูระบาย yellow yellow คืออันนี้ yellow yellow pencil pencil คือตรงนี้ pencil ครูก็ระบาย yellow ระบาย pencil สี yellow นี่ไง อ่า ได้แล้ว อ่า โอเค เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ จะจบบทบทแล้วนะ จะหมดบทนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ใครยังไม่ได้อัดคลิปนะคะ เต้นเรื่องเกี่ยวกับรูปร่างมาส่งคุณครูนะเลยอัดคลิป อัดคลิปวิดีโอมาส่งคุณครูด้วยนะคะมันมีทั้งหมดหกรูปร่างนะในคลิปนะ นักเรียนก็เต้นตามนะ เอาเท่าที่ได้ให้อัดมาส่งคุณครูก็โอเคแล้ว เพราะเวลาเห็นเด็กๆแล้วมันก็เป็นภาพที่ยิ้มได้นะ แบ่งให้เพื่อนๆดู เพื่อนบางคนก็จะได้ดูด้วยว่าเราเต้นเป็นยังไง ก็จะได้อมยิ้มกันไปนะ ขอบคุณนักเรียนที่เข้ามาตั้งใจเรียนนะคะ จบชั่วโมงที่สี่แล้วเนาะ ส่งงานเหมือนเดิมนะคะ ในที่เดิมเลยนะคะ อัลบั้มใครอัลบั้มมันนะ สวัสดีค่ะ